ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะครับเนื่องจากว่าเป็น นอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะ งวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดเนาะ ส่วนงวดที่ผ่านมาเนาะวัน จันทร์เนาะจันทร์ที่ยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ สายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะ หลายงวดติดต่อกันนะครับถือว่ายังไม่เคยหลุดเลยเนาะ ก็จะมีบนเนาะบนก็คือห้ามานะครับส่วนล่างเนี่ย หนึ่ง เจ็ดเนาะ มีหมดเลยนะครับสำหรับ สองตัวล่างนะครับ แล้วก็เข้ากับ ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะลุงตั่นวางเจ็ดหนึ่งไว้ก็ปรากฏว่ามาหนึ่งเจ็ดนะครับก็ ท่านที่โชคดีเนาะอาจจะได้ ตัววิ่งตัวรูดไปแล้วก็ชุดสองตัวด้วยนะครับยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดเนาะลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับมาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดนะครับในการ วิเคราะห์สูตรให้กับพี่น้องได้รับชมในวันนี้นะครับลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่า ตารางวางตัวเลขนะครับที่พี่น้องคุ้นเคยกันเนาะซึ่งก็ใช้มา นานเนาะ มา เป็นเดือนหลายเดือนแล้วล่ะนะครับก็ พี่น้องคุ้นเคยกันนะครับ ส่วนการหาผลลัพธ์เนาะ สี่สิบกว่างวดแล้วนะครับที่ กลุ่มตัวเลขที่ให้ไปเนี่ย ถือว่าเดินดีมาเกือบทุกงวดเลยนะครับ ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับยังใช้ หลักการเดิมอยู่นะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมาเนาะยี่สิบหก พฤษภาคมหกแปดนะครับสามตัวบนเนาะนอย VIP ก็คือ อ่าห้า <coughs> สี่ห้านะครับ อ่า สองตัวล่าง ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ อ่า ตัวที่มาเนาะตัวที่มาเนี่ยจะเป็น อืมบน <coughs> บนนะครับห้ามาเนาะ ห้ามา หลักหน่วยเนาะหลักหน่วยแล้วก็หลักร้อยนะครับ อ่าส่วน ล่างนะครับ ล่างเนี่ย หนึ่งเนาะหนึ่งมาที่หลักสิบนะครับแล้วก็ อ่า เจ็ดก็มาที่หลักหน่วยนะครับ อ่าลุงตันวาง เจ็ดหนึ่งไว้นะครับสลับจุดสองตัวก็ เข้าเนาะถือว่าเข้านะครับเข้าล่างหนึ่งเจ็ดนะครับหลายท่านก็คง โชคดีเนาะได้ชุดสองตัวไปด้วยแล้วก็ได้ตัววิ่งตัวรูด ถือว่าได้สองเด้งเลยนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกแปดนะครับ หลังจากที่ลุงตันได้ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางนะครับ ตัวเด่นตรงกลางนะครับงวดนี้เนาะลุงตันให้ เจ็ดนะครับ ให้เจ็ด ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบนนะครับ วิเคราะห์ได้ เก้านะครับ ส่วนแถวที่สอง หรือแถวข้างล่างนะครับวิเคราะห์ได้หกเนาะ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ แถวที่หนึ่งเนาะเก้านะครับฝั่งนี้เป็นศูนย์ ฝั่งนี้เป็นแปด แถวที่สองหก หกแล้วก็เจ็ด ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ผลลัพธ์ในตารางงวดนี้นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดเด่นนะครับชุดเด่นประจำงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมนะครับ ก็จะมีหก มีเจ็ดมีเก้าเนาะ <coughs> อ่าทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวนะครับ ชุดสองตัวก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปนะครับเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าเก้า ต่อมา หกศูนย์ หกแปด หกเก้า แล้วก็ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า นะครับ ก็เป็นชุดสองตัวนะครับที่ วิเคราะห์ได้จาก ผลลัพธ์ ในตารางทั้งสองแถวเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ที่เป็นสายวิ่งสายรูดเนาะก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลขในตารางทั้ง สองแถวนะครับ ตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า มาบ่อยมากนะครับ ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะในการวิเคราะห์ หาผลลัพธ์เนี่ยนะครับลุงตั่นก็ยัง ใช้รูปแบบนะครับหรือว่าหลักการเดิมอยู่เนาะเนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์นะครับ ก็ยังถือว่าเดินตามปกตินะครับระยะหลังสุดนี่ก็ถือว่า ชุดสองตัวที่ให้ไปก็เข้าบ่อยนะครับ เว้นเว้นงวดกันเนาะ หลายท่านก็คงโชคดีกันนะครับก็ถือว่าสูตรเดิน ยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตั่นก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ